แม่นี่ผสมมาทาดอร์ แม่กำไล บอกอันนี้ลูกกระทิงแดง นี่ลูกกระทิงแดงออกมาเป็นกระทิงขาว เพิ่นอันนี้ เป็นลำปีตั้งแต่เดือนหนึ่ง นี่นี่ก็ได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ นี่แม่กำลังท้อง แม่นี่ท้อง เค เอฟ หกแปด นี่ลูกสาวติดท้องมา นี่น้อง หมอนัดคลอดมื้อนี้มื้อวันที่ยี่สิบเก้ามคแต่ว่า แต่ว่านางบ่ทันได้เจ็บท้อง นี่ลูกสาวนาง อันนี้คือแปลงหญ้าปลูกให้เกี่ยวให้กินยามมื้อแลง นี่ท้อง เค เอฟ ลูก เค เอฟ หกแปด แต่ว่านางยังเขานัดยี่สิบเก้ามกราเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนนางคลอดท้องลั่นไปเลยเด้อพี่น้องแต่ว่านางเพิ่นได้ออกเมื่อเช้านี่ขุดขี้เอ้ยทำความสะอาดคอกคอยดูว่าลูกนางจะเป็นสีไหนนะ เค เอฟ หกแปด ค่ะเพิ่งเลี้ยงพายนุ่มเลาะอันนี้น้องมีตังค่ะ สวัสดีค่ะ มีตังคิดว่าสิเป็นตัวผู้นะคะตัวเคียนมบ่ไข่มารอบนี้นมนางไข่มากอันนี้น้องมีตังนะคะคอกะคอกบนบ้านเฮานี่เฮ็ดเองเนาะห้องไม่ยิ่งอันนี้พี่เศรษฐีค่ะ กับแม่กำไลทอง พี่เศรษฐีออกมาพ่อสีแดงเนี่ยแต่ว่าลูกออกมาสีนี่หรอน้องได้เจ็ดเดือนนะครับ พี่เศรษฐีครับ อันนั้นเอื้อยมีตังครับ เอื้อยมีตังแม่เพิ่นก็สิคลอดน้องเศรษฐีเศรษฐีอันนี้คุณกำไล ยังกินนมแม่อยู่บ่ทันได้แยก เป็นลำปี เพิ่นว่าเพิ่นอยากอันน้อยแหน่จักหน่อยเป็นลำปี แข้งขาก็ใหญ่ดีอยู่ เลี้ยงธรรมชาติให้กินแต่ห้ำกับฟาง บ่ได้ปล่อยขังคอกย่างปล่อยย่างคอกยาวเลย ให้ถูกแดดนำ อันนั้นพี่มีตังสวัสดีค่ะ พี่มีตังค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย คนรักวัวจ้า